สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกครั้งกับช่อง CSS autocars นะครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอ Honda Accord นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด คันนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าความพิเศษของมันคือเป็นรถมือหนึ่งป้ายแดงเลยนะครับ คือว่าเจ้าของเดิมเนี่ยยังใช้อยู่นะครับ แล้วก็สีเนี่ยไม่เคยทำมาเลยนะ เป็นสีเดิมของโรงงานนะครับ สภาพทุกอย่างเหมือนรถป้ายแดงออกจากโรงงานเลยนะครับ ก็สิ่งที่พิเศษเลยก็คือสีคันนี้เป็นสีทองแล้วก็ภายในเป็นสีครีมนะครับ ตัวนี้เป็น Limited นะ ทั้งเบาะคู่หน้าและเบาะคู่หลังเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะเบาะฝั่งคนขับขึ้นลงใช้ไฟฟ้านะครับ แต่ว่าแต่เวลาปรับเอนก็คือเป็น manual อยู่เหมือนเดิมนะครับ สีนะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ เพราะว่ามีร่องรอยในการใช้งานของเจ้าของเก่านะครับ แต่ก็โดยรวมแล้วไม่น่าเกลียดนะครับ สามารถใช้งานได้เลย ไม่ต้องนำไปเก็บสีหรือว่าไปทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้ายสองก้อนนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ล้อนะครับ ล้อก็เป็นล้อขอบ สิบห้า นะครับ เป็นล้อเดิม Honda นะครับ ดิสเบรก สี่ ล้อ ตามปกติของ Honda Accord ในยุคนั้นนะครับ คันนี้เป็น หนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ เป็น Accord Gen ห้า นะครับ ก็สภาพภายนอกก็ไม่มีอะไรมากนะ มีร่องรอยนิดหน่อย อย่างที่บอกไปนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ย ดูแล้วเนี่ย สวยงามใช้ได้เลยทีเดียวนะ งั้นเดี๋ยวเราพามาดูภายในกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าภายในเป็นยังไงนะครับ ครับ คันนี้ก็เดิมๆเลย ทั้งภายนอกและภายในนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ สี่ สปีดนะครับ คันนี้เบาะอย่างที่บอกไปว่าเบาะฝั่งคนขับเป็นเบาะขึ้นลงไฟฟ้านะครับ ภายในสีครีมเป็นรุ่น Limited นะครับ หายากนิดนึงนะ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ ใช้งานได้ทุกบานย้ำเลยนะครับ ว่าใช้งานได้ทุกบานนะ เจ้าของเก่าดูแลค่อนข้างดีมากนะครับ กระจกข้างเป็นกระจกแบบปรับและพับไฟฟ้านะ ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ รถคันนี้ไมล์วิ่งอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นแปดพัน เป็นไมล์แท้นะ ลองนึกดูแล้วกันว่าปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถึงตอนนี้วิ่งไป สองแสน ใช้น้อยหรือเยอะ ลองคิดดูนะครับ อันนี้ระบบระบบแอร์เป็นระบบ manual แต่ว่าพวกปรับทิศทางลมเป็นปุ่มกดเป็นไฟฟ้านะ ใช้งานได้ทุกปุ่มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มไล่ฝ้าปุ่ม เอ ซี ใช้งานได้ เดี๋ยวเราพามาดูข้างหลังกัน ข้างหลังก็จะเป็นเบาะผู้โดยสารตอนหลังเป็นสีครีมเหมือนข้างหน้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าได้ทุกบานนะ ค่อนข้างเนียบนะครับคันนี้ใครได้ไปนี่ถือว่าแบบว่าสุดยอดเลยนะครับ คุ้มนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ดูในเล่มได้ ไม่เคยเปลี่ยนสี ไม่เคยเปลี่ยนเครื่องนะครับ เจ้าของดูแลรักษารถดีมากๆนะ คันนี้เช็คศูนย์ตลอดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราชมภายในกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราพามาชมเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ อ่ะครับ ผมพามาชมเครื่องยนต์ คันนี้เป็น Honda Accord ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ใช้เครื่องยนต์ F ยี่สิบสอง บี นะครับ สองพันสองร้อย cc หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะ ก็เป็นเครื่องตรงรุ่นของ Accord ตัวนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก แบตเตอรี่ใหม่นะครับ หม้อน้ำใหม่ ไดชาร์จใหม่ คือเจ้าของเก่าเนี่ยค่อนข้าง service ถึงจริงๆนะ คือคันนี้ใช้งานได้ขับทางไกลได้สบายสบายมากๆเลยครับ เครื่องยนต์ก็เป็นเดิมๆ ไม่มี detail อะไรที่จะต้องพูดมากเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลย สองพันสองร้อย cc สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ ความร้อน พัดลมหม้อน้ำสองตัวตามสไตล์ Honda นะครับ พัดลมหม้อน้ำแล้วก็พัดลมแอร์ แยกกันคนละตัว แอร์เย็นเจี๊ยบเลยคันนี้ใช้งานได้ ยางเพิ่งเปลี่ยนเลย เป็นยางมิชลินนะครับ ปี ยี่สิบสาม ทั้งสี่ล้อเลยนะครับ คันนี้ คันนี้เสนอราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถมอเตอร์ไซค์บางคันยังแพงกว่าอีกนะครับ กันแดดกันฝน แอร์เย็นด้วย สภาพค่อนข้างดีเลยนะครับ หากผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ลองพิจารณากันดู แล้วก็หากสนใจจริงๆเนี่ยทักมาได้นะครับ ทาง TikTok ทาง YouTube ทาง Facebook นะครับ หรือจะเบอร์โทรก็ได้นะครับ ก็วันนี้จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการรีวิว Honda Accord ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด